วันนี้เนี่ย ขอกำลังใจให้กับผู้จูงทั้งห้าท่านก่อนครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ กรรมการเองก็ค่อนข้างจะถี่ถ้วนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านอุตส่าห์อดทนกันนะครับกรรมการก็อยากให้ผลเต็มที่ แน่นอนแล้วก็ไม่คลาดเคลื่อนนะ ตัวที่ถี่ที่สุดเนี่ยนะครับแบกน้ำหนักมากเลยสี่สามเก้าอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับกลมกลืนหมดเลยแต่ว่าเขาเป็นไซส์เล็กนะครับคอต่อหัวคอต่อไหล่หลังตรงอัตลักษณ์ดีแข้งขาแต่ว่าดูแล้วเขาจะเสียเปรียบด้วย ด้วยในเรื่องของความสั้น อาจจะดูครอบๆนิดนึงนะครับด้วยอายุเขายังเด็กอยู่รอดูว่าอีกระยะหนึ่งถ้าเกิดเขาโตแล้วเขาวิ่งไปเนี่ย จะสวยนะครับเพราะว่า โดยเฉพาะการยืนของขาหน้าปีกเขาเขาสั้นหนานะครับแล้วก็ปีกลอยเนี่ยที่ลอยแสดงว่าควายตัวนี้ขาหน้าค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับและยืนเก่งแน่นอนเลี้ยงดูให้ดีนะครับแล้วก็ไปเจอกันในสนามหน้าเป็นกำลังใจให้สี่สามเก้าที่ห้าครับ ถ้าเทียบกับสามสี่หนึ่งตัวนี้ถ้าเทียบกับสามตัวหน้าอาจจะอาจจะยังยังไม่เต็มดีนะครับแต่ว่า ด้วยรูปทรงของเขานะครับกรรมการเองก็มองในเรื่องของความลึกของลำตัวแนวสันหลังที่กว้างคอต่อหัวสวยเลยครับอัตลักษณ์ดีเขากับใบหน้า ได้หมดเลยนะครับในส่วน จากหัวมาหาไหล่แต่ส่วนหนึ่งที่กรรมการอยากให้เติมคือ สะโพกท้ายช่วงบน ถ้ามองด้านข้างเขาหางเขายกขึ้นนะครับแล้วก็ พยายามตัดแต่งนิดนึงเพราะว่าใต้ท้องเริ่มแดงแล้วตอนนี้เป็นกำลังใจให้สามสี่หนึ่งที่ได้อันดับที่สี่ครับ สี่หกสี่สี่สามเจ็ด สามสองเจ็ดเหลือสามตัว สามตัวเนี่ยจะจะมีดีคนละอย่างนะครับในส่วนแรกความลึกของลำตัวเนี่ยกรรมการมองที่สี่หกสี่ ความยาวของลำตัวเนี่ยกรรมการมองที่สามสองเจ็ด ถ้าดูความกลมกลืนของลำตัวด้านข้างเนี่ยกรรมการมองที่สี่สามเจ็ดฉะนั้นตอนนี้ใกล้เคียงกันมากในในควายสามตัวนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะเทียบกันอีกสนามต่อไป นะครับแต่ถ้าดูในเรื่องของใบหน้ากับวงเขาเนี่ยสี่หกสี่จะเสียเปรียบเขานะครับเนื่องจากวงเขาอาจจะองศาเขาอาจจะ ใบหน้าจะสู้กับตัวนั้นไม่ได้ความลึกมาแล้ว แข้งขาผลิตมาแล้วแนวสันหลังมาแล้วอยากให้เติมส่วนท้ายนะครับเพราะหางคนหางจะขาดไปนิดหนึ่งนะครับ ความลึกสีสีขนเนี่ยถือว่าอายุน้อยเขาแต่เลี้ยงได้สมบูรณ์มาก แนวสันหลังอยากให้เติมนิดหน่อยนะครับอันอื่นดีหมดแล้ว ขอเพิ่ม ส่วน กล้ามเนื้อบริเวณสะโพกมากเลยตรงนี้ไม่ดีเลย ถ้าเทียบกับ เป็น วันนี้เป็นกำลังใจให้สี่หกสี่ที่สามครับ เหลือสองตัว สองตัวนี้ออกหัวออกก้อยได้ตลอดนะครับผมบอกเลยว่าเจอกันสนามไหนเนี่ยเทียบกันเนี่ย ตัวซ้ายมือนี่คือ สามสองเจ็ดซึ่งไซส์เล็กกว่า ตัวขวามือนี่สาม สี่สามเจ็ดกับสามสองเจ็ดนะครับเลขมันจะสลับกันนิดนึง สี่สามเจ็ดซ้ายมือ สามสองเจ็ดขวามือ เทียบความใหญ่ สามสองเจ็ดครับมีขนาดที่ใหญ่ แนวสะโพกโค้งมนนะครับ ด้วยสรีระที่เขาใหญ่กว่า สี่สามเจ็ด ชื่นชมในเรื่องของความแข็งแรงของขาหลังที่ยืน ตรงมากเลย เอ่อ มองทะลุด้านข้างความลึกเนี่ยผมยกให้สามสองเจ็ดซึ่ง สี่สามเจ็ดซ้ายมือเนี่ยเป็นไซส์ที่เล็กแต่มองความกลมกลืนการเก็บกระดูกเนี่ยจากสะโพกไปจะเห็นเลยนะครับว่า สี่สามเจ็ดเนี่ยตรงนี้เก็บกระดูกได้ดี ในส่วนของสามสองเจ็ดเนี่ยไซส์ใหญ่การเก็บกระดูกนี่ยังมีอยู่ เรามองเห็นอยู่ ในส่วนของ ไหล่ สามสองเจ็ดเป็นควายที่ไซส์ใหญ่ หัวต่อคอถือว่าดูได้เนียนสี่สามเจ็ดก็ไม่ใช่ย่อยนะครับในส่วนของหัวต่อคอ ก็ใกล้เคียงกัน ดูเรื่องของใบหน้าสองตัวนี้ ใบหน้าก็จะใกล้เคียงห่างกันไม่เยอะนะครับ ระหว่างภูเขากับหน้าผากก็ถือว่าหน้าแมนทั้งคู่ พอมาดูความสมส่วนของช่วงหน้านะครับตอนนี้ ความกว้างของหน้าอก ถ้าคิดเป็นอัตราส่วนแล้วเนี่ย สามสองเจ็ดเนี่ยเป็นควายที่สูงใหญ่ สี่สามเจ็ดเป็นควายที่ไซส์เล็กกว่าแต่ หน้าอกสี่สามเจ็ดกว้างกว่าครับแล้วขาที่ยืนเนี่ยแข็งแรง เมื่อยกคอขึ้นแล้วเนี่ยนะครับกรรมการดูเรื่องความกลมกลืนของร่างกาย สามสองเจ็ดเนี่ยอยากให้ไปพักกว่านี้นิดนึง สี่สามเจ็ดเขามาเปี้ยเลยถึงแม้ว่าจะเป็นไซส์เล็กวันนี้กรรมการมีก็ถึงเป็นเอกฉันท์ทั้งสามท่านเลยครับให้แชมป์กับหมายเลขสี่สามเจ็ดครับรองแชมป์สามสองเจ็ดครับขอบคุณครับ